วัดพระธาตุหริภุญชัย วรมหาวิหาร จังหวัดลำพูนครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านมาไหว้พระธาตุหริภุญชัย วรมหาวิหาร จังหวัดลำพูนนะครับ โดยจะเข้ามาที่ในพระอุโบสถนะครับ แล้วก็มาไหว้พระประธานที่ในพระอุโบสถนะครับ หลังจากนั้นผมนะครับก็จะ พาทุกท่านมาไหว้ พระธาตุหริภุญชัยอยู่ข้างหลังนี่ครับ ไปดูกันครับผมนะครับ ข้างๆก็จะมีตุงนะครับ สวยงามมากนะครับ เราจะเข้าไปไหว้พระธาตุกันครับ เราก็จะมีการจุดเทียนประจำวันเกิดนะครับ จะมีการไหว้องค์พระธาตุนะครับ ด้วยดอกไม้ธูปเทียนนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือการส่งน้ำนะครับ ตรงจุดส่งน้ำเป็นรางคล้ายๆกับรูปพญานาคนะครับ เป็นราง นะครับเดี๋ยวมีการต่อคิวแล้วก็ส่งน้ำผ่านรางตัวนี้นะครับ น้ำก็จะไหลไปส่งน้ำองค์พระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหารนะครับ นอกจากนี้นะครับในวัดก็จะมีวิหารหลายวิหารเลยนะครับ สวยงามแล้วก็มีรูปเจ้าอาวาสวัดพระธาตุหริภุญชัยนะครับ ท่านต่างๆนะครับ ด้านข้างก็จะมีตุงนะครับ สวยงามนะครับ ซึ่งเป็นศิลปะล้านนานะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ